สวัสดีครับน้องๆนะครับ วันนี้พี่ก็จะมา สอนนะครับการ ใช้เครื่องมือนะครับก็คือตัว Multimeter นะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็ power supply นะครับตรงนี้นะครับว่ามีวิธีการใช้งานอย่างไรนะครับ ซึ่งการใช้งานเนี่ยพี่จะอธิบายเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ง่ายๆ ก็คือการวัดแรงดันไฟฟ้านะครับ แล้วก็การใช้งาน Multimeter แบบง่ายๆนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น power supply แบบ 2 Channel นะครับ ก็คือมี 2 ชุดในตัวเดียวนะครับ ก็กระแสที่จ่ายได้นะครับ ตัวหนึ่งสามารถจ่ายได้ 3 แอมป์นะครับต่อ 1 ชุดนะครับ ฉะนั้น 2 ตัวนี้ถ้าเราเอามาขนานกันก็จะต่อได้ 2 ชุดนะครับ ปุ่มที่จะแนะนำตัวแรกก็คือตรงนี้นะครับสวิตช์ตรงกลางนะครับ สวิตช์ตรงกลางเนี่ยเขาสามารถกดได้นะครับ ตามรูปภาพตรงนี้นะครับ ถ้าเรากดให้มันเด้งออกมาทั้ง 2 อันนะครับ จะเป็นแบบ independent หรือแหล่งจ่ายอิสระทั้ง 2 ตัวก็คือแยกกันอิสระนะครับ ส่วนถ้าเกิดเรากดด้านซ้ายนะครับ กดเข้าไปก็จะเป็นการซีรีส์นะครับ ก็คือเอา 2 แหล่งจ่ายนี้มาอนุกรมกันนะครับ จากนั้นสุดท้ายก็คือ parallel ก็คือการขนานนะครับ ถ้าเกิดเรากดคู่นะครับ แหล่งจ่ายทั้ง 2 ตัวจะขนานกันนะครับ แต่ในการทดลองอันนี้นะครับ ที่เราจะใช้ก็คือเราจะให้มันแยกอิสระออกกันนะครับ ก็กดให้มันเด้งออกมาทั้งคู่นะครับ จากนั้นเนี่ยสังเกตว่าจะมีไฟสีแดงโชว์อยู่ที่ ตำแหน่งของ CC นะครับ CC ทั้งคู่นะครับทั้ง 2 ชุด นั่นคือหมายความว่าเรายังไม่มีการปล่อยกระแสออกมานะครับดังนั้น ให้เราหมุนนะครับ ปุ่ม current ขึ้นมานะครับ ที่ครึ่งหนึ่งนะครับ ทั้งคู่เลยนะครับ แล้วเราจะมาเซตนะครับค่าแรงดันนะครับ ฝั่งตัว display ตรงนี้นะครับ สีแดงจะเป็น ตัวโชว์ของค่าของกระแสนะครับ ส่วนด้านสีเหลืองเนี่ยก็คือจะโชว์ค่าของแรงดันนะครับ เช่นเดียวกันนะของทั้ง 2 ชุดนะครับ จะมีฝั่ง master และ slave นะครับ ก็คือชุดหลักกับชุดรองนะครับ ดังนั้นเราจะลองมาปรับชุดรองตัวนี้ก่อนนะครับ เราจะเซตมาที่ 5 โวลต์นะครับ ก็หมุน voltage ไปนะครับ ปรับไปที่ 5 โวลต์นะครับ ต้องค่อยๆหมุนนะครับ เพราะว่ามันละเอียด มืออาจจะต้องนิ่งนิดนึงนะครับ อ่ะประมาณ 5 แล้วนะครับ นี่ก็คือชุดแรกนะครับ 5 โวลต์นะครับ ชุดที่ 2 เช่นเดียวกันเราก็ปรับเป็น 5 โวลต์นะครับ เพื่อนๆหรือน้องๆนะครับ ถ้าเกิด ค่อยๆปรับกันนะครับ 5 โวลต์คุณจะได้ 5 เป๊ะๆนะครับ ตอนนี้จุด output ของ Channel Slave ตรงนี้ก็คือตรงนี้นะครับ คือขั้วบวกนะครับ แล้วก็สีดำเป็นขั้วลบนะครับ ส่วน Channel ของ Master นะครับ ก็คือคู่นี้นะครับ บวกนะครับ สีแดงแล้วก็ขั้วลบคือสีดำนะครับ อันนี้ก็คือการใช้งานตัว power supply เบื้องต้นนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมา ทดสอบเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ Voltmeter วัดแรงดันไฟฟ้านะครับ สังเกตว่า Voltmeter เนี่ยเขาจะอยู่ที่ปุ่ม off นะครับ ตอนนี้สวิตช์จะอยู่ที่ปุ่ม off นะครับ ก็คือมันปิดเครื่องอยู่นะครับ อันนี้เราจะวัดแรงดันไฟฟ้ากระแสตรงก็คือมาที่ย่าน DC โวลต์ครับ ต้องปรับลูกบิดมาที่ย่าน DC โวลต์ แรงดันที่เราจะวัดก็คือที่ power supply ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ 5 โวลต์นะครับ 5 โวลต์ คราวนี้เราควรจะมาตั้งที่ Voltmeter นะครับ ที่ย่าน 10 โวลต์ DC นะครับ ก็บิดลูกบิดมาครับ มาที่เลข 10 นี้นะครับ 10 โวลต์นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาดูนะครับ ดูสเกลด้วยนะครับ เวลาเราอ่านค่านะครับ สเกลจะอยู่ที่นี่นะครับ สังเกตจะมีคำว่า DC โวลต์จุดแอมป์นะครับ ให้ดูที่ย่านนี้นะครับ เราตั้งที่ย่าน 10 ฉะนั้นเราต้องดูที่เลข 10 ตรงนี้นะครับ 10 8 6 4 2 แล้วก็ 0 นะครับ เราต้องดูสเกลนี้นะครับ คราวนี้จากนั้นนะครับเราจะมาวัดแรงดันนะครับ สายของ Voltmeter นะครับ สีแดงนะครับ เราจะต้องมา จับที่ขั้วสีแดงของ power supply นะครับ ตรงนี้นะครับ สายสีดำของ Voltmeter ก็มาจับที่ขั้วสีดำของ power supply นะครับ สังเกตนะครับ เข็ม Voltmeter นะครับ จะขึ้นมาอยู่ตรงประมาณกึ่งกลางนะครับ จากนั้นเราให้เราอ่านค่านะครับ ก็คือว่า เข็มมิเตอร์เนี่ย มันทาบอยู่ที่สเกลตรงไหนนะครับ ดูตำแหน่งขีดนะครับ สังเกตว่าเราตั้งที่ย่าน 10 นะครับ 10 8 6 นะครับ 4 แต่เนี้ยเข็มที่อยู่ตรงกลางนะครับ ก็คือ ประมาณเท่าไหร่ครับ 4.8 หรือเปล่านะครับ 4.8 เพราะว่าจาก ขีดที่เลข 4 อยู่เนี่ยแล้วขยับมาอีก ประมาณ 4 ขีดนะครับ 4 ขีด ขีดละเท่าไหร่ครับ 0.2 นะครับ ก็เป็น 4.8 นะครับ ประมาณนั้นนะครับ ค่าที่อ่านได้ตรงนี้จะไม่เท่ากับตรงที่หน้า power supply เพราะว่า panel ตรงนี้เป็นค่าโดยประมาณนะครับ เราจะเชื่อที่ตัว Voltmeter นะครับ ฉะนั้นแรงดันที่อ่านได้ตอนนี้ก็คือจริงๆแล้วคือ 4.8 โวลต์นะครับ